หรือติดขัดในเรื่องเทคโนโลยี
โอเคนะครับก็
เราก็
วันนี้เรามีนะครับไลฟ์นะครับของ
สามารถนะคะมาปรึกษากับทีมงานผู้เชี่ยวชาญไอโลได้เลยค่ะ
เอ่องานเป็น เอ่อมินิเขาเรียกอะไรอะ
ต่อมาค่ะจะพาทุกท่านนะคะไปรู้จักกับ
มินิเอ่อมินิ
ไอ คิว Air ค่ะ
มอเตอร์โชว์ไกลๆเลยแหละนะครับของ
ค่ะเป็นเครื่องฟอกอากาศแบรนด์แรกของโลกที่มีกรอง
Lamborghini อ่าให้ดู Lamborghini บางกอกนะครับก็คือ
กรองอากาศสำหรับที่อยู่อาศัยในอาคารค่ะ
ที่สยามพารากอนเขาจะมี
และนะคะเป็นแบรนด์
ประมาณว่า มี
เครื่องฟอกอากาศที่แพทย์ทั่วโลกเลือกใช้เพราะสามารถกรองไวรัส
ออกบูธนะ ของ เรนาโซเเรนาโซมอเตอร์นะครับก็
ทุกชนิดละเอียดกว่าพี
เมื่อกี้ผมทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเสร็จแล้วแหละนะครับ
เอ็ม สองจุดห้าถึงแปดร้อยเท่าค่ะ
ของเพจเรานะครับ
และช่วงนี้นะคะเริ่มเข้าหน้าฝนกันแล้ว
เพจซุปเปอร์คาร์เรานะครับก็
หลายๆท่านค่ะคงประสบปัญหานะคะของภูมิแพ้
ผมพอเราพอเรารู้ข้อมูลแล้วก็รีบมาเลยนะครับ
ไอจามค่ะอีกทั้งระบบทางเดินหายใจนะคะอาจจะได้รับผลกระทบจากสปอร์เชื้อรา
รีบมาเลยทันทีนะ เนี่ย
มากับความชื้นภายในบ้านค่ะ
คือจะบอกว่า Lamborghini เป็นซูเปอร์คาร์ที่
ดังนั้นนะคะให้ ไอ คิว Air ดูแลสุขภาพให้กับคุณค่ะ
มันเด่นสุดแล้วนะครับ ของซูเปอร์คาร์นะ
ไอ คิว Air นะคะมอบส่วนลดสูงสุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงหมายถึงในในความคิดของผมนะครับ แล้วก็
และพิเศษเลยเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
เพจเรามี เยอะสุดด้วยนะ มีแบบว่าหลาย
รับทันทีเครื่องฟอกอากาศส่วนบุคคล
น่าจะเก้าคันนะครับ
มูลค่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
เอ่อ
บาทเมื่อช็อปเครื่องฟอกอากาศในรุ่นวี
ที่ที่ของสัปดาห์นี้มีไปแล้วเนี่ยสองคันนะมีแบบว่า
สองร้อยห้าสิบ
สีเหลืองนะครับ
และเอช
สีเหลืองกับ
สิบสาม
สีฟ้านะ
สองรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่
ไปดูได้นะครับไปดูในเพจได้นะครับ
ควรจะมีไว้ภายในบ้านเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็
เพราะว่านอกจาก
มีตัวสีขาวกับสีดำด้วยนะมันจะเป็น
ไอคิว Air ของเรานะคะจะสามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้ทุกชนิด
กาลาโดนะครับแล้วก็ฮูราคานนะครับ
แล้วก็กรองนะคะได้ละเอียดกว่าพี
ของเพจเรานะนะครับอันนี้เริ่มมีคนมาดู
เอ็มสองจุดห้า ถึงแปดร้อยเท่าแล้ว
จะเริ่มมีคนมาดูแล้วแหละนะครับ
ยังได้ของรางวัลกว่า
ก็เมื่อกี้เต็มเลยนะ
อีกด้วย
เมื่อกี้เต็มเลยนะครับ อยู่ข้างๆผมนะส่วนใหญ่เป็นจีนชาวจีนนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ไอ คิว Air เป็นเครื่องฟอกอากาศภายในบ้านและภายในอาคาร
แล้วก็ตะวันออกกลางนะ
แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกจะเป็นอย่างไรล่ะก็เจอมลพิษอยู่ดี
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูใน
ดังนั้นนะคะไอเบิลค่ะ
ในเอ
เลย่ทำเครื่องฟอกอากาศแบบพกพาหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อ รอดูในอีพี ที่ทำเป็นพิเศษนะครับ
ที่มีผลรับรองโดยสถาบันวิจัยระดับนานาชาตินะคะไอเบิลคือเครื่องฟอกอากาศแบบพกพาค่ะ
ของ Lamborghini นะ นะครับ ก็เออ ใช้โอกาสนี้นะครับ
ที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสได้ถึงเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณผู้ติดตามนะครับหนึ่งพันแปดร้อยคนนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้ได้มาคุยกันเนาะประมาณนั้นเนาะนะครับ
ยับยั้งฝุ่นพี เอ็มสองจุดห้า และมลพิษได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ด้วยเทคโนโลยีไอออนลดใส่ประจุลดระยะหายใจ
สำหรับการติดตามเพจเรานะขอบคุณครับ
เพื่อเข้ากับอนุภาค